ตื่นเช้ามาทำคลิปในตอนเช้าของวันที่ สามสิบ มีนาคม เอ๊ะว่าแต่ เอ้ย ไอคนที่อยู่ขวาล่างก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปแอมโอเคโอเคก่อนอื่นเลยเราเข้าเกมก่อนเลยเดี๋ยว ปลึบปลึบคลิกขวาจะเอ๋ขวาแบบหล่อเท่โอเคโอเคต้องเปิดคลิปก่อนนะเอ้ยยอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่อง ช่องแฮมตุงกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยครับเป็นตอนเช้าของวันที่ สามสิบ ซึ่งมีคนเล่นในตอนนี้อยู่ที่ประมาณราวๆห้าสิบหก คนครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเช้าช่วงแห่งการทำงานของคนอื่นๆครับก็เลยไม่ได้มาทำการ on เกมกันซึ่งในวันนี้เองเนี่ยครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำการอัปเดตภายในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon Station เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสอง นั่นเองครับผมหลังจากที่เราได้ทำการเปิดเซิร์ฟมากกว่า สาม สัปดาห์เต็มแล้วในตอนนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเข้ามากันบ้างครับโอเคครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเราไปเริ่มพูดที่ spawn กันเลยดีกว่าทับ spawn ฟับโอเคเดี๋ยวเริ่มกันที่ตรงนี้ครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมเนี่ยครับเห็นหลายๆคนเนี่ยครับประสบปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือ เรื่องของการที่จะพิมพ์ว่าทำไมผมไม่มีโปเกมอนเริ่มต้นครับก่อนที่เพื่อนๆจะมีโปเกมอนเริ่มต้นเนี่ยครับเพื่อนๆจะต้องทำการเดินทางมาทำการรับ quest starter ตรงนี้ก่อนครับซึ่งจะเป็นอาเจตรงนี้คลิกขวาเพื่อรับ quest ได้เลยครับโดยโปเกมอน starter เนี่ยครับจะทำการนำไม้ทั้งสองนำแอปเปิลสองลูกนำอ่าเหล็กมาสิบสองนำเอ่อ cobblestone มาหกสิบสี่แล้วก็นำฟางข้าวมาสามสิบสองนะครับเพื่อมาทำการแลกโปเกมอน starter นั่นเองเรียกได้ว่าเป็น main quest ก่อนจะเริ่มออกเดินทางครับซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกด confirm ได้เพื่อแลกกับโปเกมอน starter ได้เลยครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการโปรโมทเออไม่ไม่ไม่ต้องเรียกว่ามาทำการอัปเดตกันเลยดีกว่าครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยครับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon Station เยอะๆครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รับรองคอมเรียกได้ว่าแทบทุกประเภทครับผมคอมกากก็สามารถเล่นได้หรือแม้กระทั่งคอมเทพๆก็เล่นแล้วก็สนุกเหมือนกันครับ เอฟ พี เอส พุ่งกระฉูดสนุกแน่นอนครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนแนวอาการเอาชีวิตรอดออกเดินทางไปพร้อมๆกับเพื่อนๆของเราครับเอาเป็นว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการสอนโหลดอีกทีใต้คลิปนี้อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยครับก็คือซ้ายมือครับผมซ้ายมือเนี่ยครับอันนี้จะเรียกว่าโปเกมอนพาราดอกครับโปเกมอนพาราดอกคือโปเกมอนที่เรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนหุ่นยนต์นั่นเองโดยเราก็ได้ทำการเพิ่มโปเกมอนพาราดอกเข้ามาครับผมอ่าโดยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าอ่าโปเกมอนพาราดอกเนี่ยครับจะเรียกได้ว่ามีทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นไอตัว Iron Leaf ที่เป็นวิลิซิออนหรือว่าเอ่อเกรททักหรือว่า Iron Teeth ที่เป็นดอนแพนนั่นเองแล้วก็มีโคไลดอนกับมิไรดอนด้วยครับนอกจากนี้มีเจ้า Walking Wake หรือเจ้าซุยคูนที่เป็นพาราดอกแล้วก็มีเจ้า Flutter Mane ด้วยโอเคก็มีหลากหลายมากมายหลายตัวแล้วก็มีตัวนี้มีตัวนี้ Scream Tail ที่เรียกได้ว่าเออชื่อภาษาไทยเนี่ยชื่อว่าหางตะเบงว่าเออโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับเออเจ้าโปเกมอนพาราดอกที่ทำการ add เข้ามานั่นเองครับส่วนต่อมาเนี่ยครับจะเป็นส่วนของ skin ที่เพื่อนๆอย่างที่เห็นกันด้านหลังครับผมก็คือนี่ฮะผมมีปีกสุดจ้าบอยู่เป็นไง เย้โอเค ก็ได้ทำการเพิ่มพวกแฟชั่นเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาจับจองกันได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเสพสกง skin อะไรพวกเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ที พี ไปดูคนอื่นกันบ้างดีกว่าแล้วกัน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแฟชั่นในอีกรูปรูปแบบหนึ่งครับ ถึงพี่แกจะไม่ได้ใส่ skin ปีกหรือว่า skin แฟชั่นสุดเท่ อ๋อใส่นี่หว่ามีใส่ดาบอยู่ด้านหลัง แต่ว่าพี่แกเนี่ยครับก็มีป้ายชื่อที่แตกต่างจากคนอื่นเหมือนกันครับ โดยเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไอ้เจ้าป้ายชื่อนี้เนี่ยครับโดยถ้าเป็นคนปกติเนี่ยครับจะเป็นชื่อที่ไม่มีเอฟเฟกต์อยู่ด้านหลังครับผม แต่ในรูปนี้เนี่ยครับจะเป็นชื่อที่มีภาพอยู่ด้านหลังนั่นเอง โอเคก็ถือว่าจ้าไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันครับผม หรือแม้แต่คนนี้นี่เองคนโอปิกครับผมโอปิกเนี่ยครับอ่ามีแฟชั่นปีกครับ นอกจากนี้เนี่ยครับพี่แกยังหลุดไปในโลกของแบ็คโคเวอร์ครับ มีกรีมัวห้อยอยู่ด้านหลังด้วย เย้เคโคตรเท่แฟชั่นอะไรเนี่ยจ้าชิบหายครับ นอกจากนี้ยังเป็นเจ้า legendary ที่มีเอ่อภาพวาดอยู่ด้านหลังด้วยถือว่าโคตรจ้าบครับ ส่วนโปเกมอนของพี่แกเนี่ยครับก็เป็นโปเกมอนพื้นฐานเลยครับ แล้วก็มีในส่วนของเอนเต้ครับผมโอเคเลย โอเคเป็นว่าเดี๋ยวคิดไปคิดมาแล้วเราไปอัปเดตส่วนต่อมาดีกว่า ระบบของเงินในเกมครับผมอ่ามาดูกันครับว่าจะเฟ้อไหมฮะ ซึ่งถ้าหากว่าปกติเปิดมาประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ เรียกได้ว่าอาจจะมีเงินสักล้านหนึ่งแล้วก็เป็นได้ หรืออย่างต่ำๆก็สัก สองแสนอะไรอย่างนี้ โอเคโอเค ก่อนอื่นเลยผมไปดูก่อน top board ของเราอยู่ไหนวะ
A few minutes later.
เอ๊จากที่ผมลองบินหาครับ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะได้ทำการนำออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จากคลิปล่าสุดที่ผมลองเดินดูเนี่ยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะราวๆอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่ง Top Money เนี่ยครับจะมีเงินอยู่ที่ประมาณราวๆหกหมื่นบาทเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นเงินที่ควบคุมได้ค่อนข้างจะดีมากๆครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเอง โอเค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  เอาเป็นว่ามามาเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยแฟชั่นนี้คืออะไรอ่ะ คนนี้อ่าห้อยเป็นออไม้ครับผม เออเอออีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากมีแฟชั่นปกติแล้วเนี่ย เรายังมีแฟชั่นของพวกอนิเมะด้วยครับ อย่างนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูครับ จากนี้เนี่ยจะเป็นออไม้ครับ ก่อนหน้านั้นจะเป็นกรีมัวสีม่วง เอ้ยกรีมัวห้าแฉกครับผม แล้วก็จะยังมีพวกหน้ากากของอิจิโกะที่เป็นรูปของบลีเทพมรณะ ซึ่งก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายด้วยครับผม อ่าจ้าบใช่ไหมทำเป็นเล่นไป เย็นเค อันนี้ถือร่มคืออะไรก่อน <laughs> ซึ่งก็เป็นว่าในตอนนี้เนี่ยครับระบบ เอ เอฟ เค ตอนนี้เนี่ยก็โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจำได้ว่าครั้งก่อนนะครับผมไม่ได้ถ่ายระบบ เอ เอฟ เค ไป ซึ่งในตอนนี้เนี่ยครับจะมีระบบ เอ เอฟ เค ด้วยอ่าซึ่งถ้าเราเดินเข้ามา อันนี้คุณได้ออกจากโซน เอ เอฟ เค แล้ว ซึ่งถ้าเราเดินโดดเข้ามา นี่ครับมันจะมีไอหลอดขีดๆขึ้นมาครับ เมื่อเราทำการ เอ เอฟ เค จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เราก็ได้รับของไปเลยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับระบบ เอ เอฟ เค ง่ายๆนั่นเอง เราไปที่โซนวาร์ปกันบ้างดีกว่าครับ เราลองเลือกโซนดู ถ้าเราทำการพิมพ์คำวาร์ปไปได้เลย แล้วก็ไปที่ General ดูครับ อ่า แล้วก็ยังมีหน้าต่างที่แปลกแต่แปลกแปลกแหวกแนวกว่าเซิร์ฟอื่นออกไปครับผม ซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตดูครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปของ ยู ไอ หรือว่ารูปต่างๆที่ได้ทำการ add เข้ามา หรือแม้แต่พวกไอ้ warp list อะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ได้ทำการออกแบบใหม่ทั้งหมดครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าแปลกแหวกแนวมากๆ ซึ่งของที่แจ่มสุดเลยน่าจะเป็น กาชาโซน เออ นี่ฮะ เราทำการ warp มาที่กาชาโซนครับ พี่แกก็มีทำการนำสามารถนำเกลือมาแลกที่นี่ได้ครับ ตรงนี้ก็มีทำการให้แลกกาชาทั้งหมดค่อนข้างจะหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะ จะมี Legendary Mythical Legendary Main มี Legendary Sub ก็คือเทพรองเทพมายาแล้วก็เทพหลักนั่นเองแหละครับแล้วก็จะมีกาชาของอันต้าบีด้วย นอกจากนี้เนี่ยจะเป็นร้านขายกาชาที่ใช้เงินสดซื้อด้วยครับ เอ้ยซึ่งเป็นเงินในเกมให้เราทำการนำมาซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกัน หมดปัญหาว่าพี่พี่พี่อยากได้เทพบ้างอะอะไรประมาณนี้ฮะ ส่วนผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ก็อย่างที่ผมบอกบอกไปครับผมว่าผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยครับจะค่อนข้างจะมาเรื่อยๆครับผมมีฐานผู้เล่นที่ค่อนข้างยั่งยืนมากๆแน่นอนว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยครับไม่ต้องห่วงเรื่องตามไม่ทันอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องเล่นไม่เป็นครับเพราะว่ามีตำรวจคอยสอนตลอดเวลาอย่างกับตอนนี้เนี่ยครับเป็นช่วงเช้าก็มีตำรวจ on อยู่ในเซิร์ฟสามคนเลยทีเดียวเชียวนะแถมยังมีผู้เล่นกว่าห้าสิบเก้าคนถือว่าเยอะมากๆครับก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นก็ Minecraft Pixelmon Station เด้อ <laughs> โอเคสำหรับใครที่อยากจะโดนผมเกย์เนี่ย Pixelmon Station เลยผมพร้อมเกย์ทุกคนที่เข้ามาเล่นน่ะเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราไปที่โซน outfit กันบ้างดีกว่าครับโซน outfit ก็คือโซนแต่งตัวนั่นเองเราไปดู skin คร่าวๆกันหน่อยดีกว่าครับเปิดมาเนี่ย เย้เคโอเคอันนี้น่าจะเป็นอนิเมะกาชาที่ของใหม่ล่าสุดให้อย่างที่ผมบอกไปว่าปีหน้ากากของบลีดครับผมแล้วก็เอ้ยหน้ากากของอิจิโก้หน้ากากของเดกูจาก My Hero ครับแล้วก็มีแส้ดำด้านหลังด้วยแล้วก็มีเชนซอแมนอ่าอันนี้คือของน่าจะเป็นเอ่ออะไรวะโจโจ้ปะเออส่วนอันนี้ก็เอออ่ะ กูฉกมาได้ด้วยเหรอ เอ้ยน่ารักก็ทำเป็นเล่นไปโอ้ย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 ฟินฟินฟินไปแล้วจ้า <laughs> โคตรเกรียนโอเคเอาไปเอาไปคืนกันไปคืนกันช่างมันแล้วกันเราไปที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างดีกว่าอันนี้ยังคลิกไม่ได้ครับอ่าหลังข้างๆก็เป็นแฟชั่นย่อยที่แตกต่างกันออกไปเฮ้ย เฮ้ยนี่มันนี่มันคือกูไม่รู้ว่ามันมีระบบอย่างนี้ครับมันคือระบบการแต่งตัวเชี่ยนี่กูไม่รู้จริงอันนี้คืออะไรแฟชั่นลองชุด เชี่ย เฮ้ยอันนี้กูเพิ่งรู้อ้าว เฮ้ยมันจ้าบขนาดนี้เลยเหรอ แล้วใส่หัวโอ้ของโคตรดี เมนูสเปรย์ได้ด้วยเย็นเค ระบบโคตรดีเซิร์ฟไรเซิร์ฟไรขอดังๆอีกรอบ เอออย่าแค่กูคุยคนเดียวละโอเคโอเคเราออกได้เลยครับอันนี้ถือว่าถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ กด Control หรือ Control เพื่อออกจากเมนูโอเคมาใหม่อีกรอบครับโอเคขออนุญาตกลับมาที่หน้าจอนี้เหมือนเดิมครับผมซึ่งเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูครับว่าตอนนี้เนี่ยครับเรามีไอ้ map แยกออกมาด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยครับลองทำการเดินจนเมื่อยแขนครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเซิร์ฟเด้งอะไรอย่างนี้เพราะว่าเซิร์ฟเราก็ พูดตรงๆก็อาจจะยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องของการเซิร์ฟเด้งอยู่บ้างครับผมพยายามแก้อยู่ครับทางเราก็เลยได้ทำการเพิ่ม map แยกออกมาสำหรับคนที่เซิร์ฟเด้งเนี่ยครับเพื่อทำการเด้งไปที่ไอ้หน้าจอตะกี้นี้นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตอนนี้เนี่ยครับทางเซิร์ฟเวอร์ของเราจะทำการเปิดเป็น network ด้วยครับโดยจะทำการรวมพวกแบบว่ามินิเกมต่างๆเข้ามาให้เพื่อนๆเนี่ยครับไม่เบื่อกันสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอุ้ยวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเบื่อเกมโปเกมอน ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราลองไปเล่นพวกเออ Skyblock กันบ้างดีกว่า หรือแบบว่าไปเล่น SkyWars BedWars พวกนี้เพื่อนๆก็สามารถไปเล่นได้เช่นเดียวกันครับผมโอเคครับก็เอาเป็นว่าไหนๆก็สอนมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเอ้ยอัปเดตมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไปสอนโหลดกันบ้างดีกว่าครับผมซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นความแตกต่างของเซิร์ฟเวอร์ตอนอาทิตย์แรกกับอาทิตย์ที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยไปสอนโหลดกันเลยดีกว่าอันแวบยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ไม่ค่อยจะดังสักเท่าไหร่แรกๆก็ดีหลังๆก็โดนใครอยากโดนเกย์หันหลังมาอันแน่เฉียบไปหนึ่งทีโอเคโอเคโอเคเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองสอนเล่นเอ๊ะอยากอยากจะแบบไม่รู้วิธีเล่นแต่อยากโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับก็คลิปนี้มีคำตอบไหมครับโดยเพื่อนๆเนี่ยครับสามารถคลิกเข้าไปในคลิปต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปนี้หรือคลิปนี้หรืออย่างคลิปนี้ครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยอย่างของผมเนี่ยจะแนะนำเป็นโปรโมทเซิร์ฟเวอร์โปเกมอน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสอง ครับผมก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยครับหลังจากคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างครับตรงนี้จะมีทำการกดเพิ่มเติมจากนั้นเนี่ยครับจะมีลิงก์ Discord Server Minecraft Pixelmon Station นะครับไม่ต้องพูดเยอะเสียเวลาเจ็บคอคลิกเข้าไปเลย พี่แกทำการนำพาเราเข้าสู่ Discord ของ Pixelmon Station ครับผมหลังจากที่เราทำการเข้ามาแล้วเนี่ยเราตรงดิ่งไปที่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับคนที่ยังไม่มียศสามารถกดรับยศก่อนได้แล้วค่อยมาที่เว็บไซต์ครับมาที่เว็บไซต์เสร็จแล้วเนี่ยครับเข้าไปที่ เอช ที ที พี Pixel Station ได้เลย จากนั้นเนี่ยครับเราตรงมาที่การสมัครสมาชิกครับผมไปสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยจากนั้นก็เข้าสู่ระบบครับผมโอเคจากนั้นคนที่อยากจะสอนโหลดเกมเอ๊ะอยากจะโหลดเกมนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดได้เลยครับตรงนี้จะมี Store Pixel Station ประกาศจากทีมงานครับผมแล้วจะมี Google Drive Download Pixel Station แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็น Media File ครับผมถ้าผมแนะนำผมแนะนำเป็น Google Drive แล้วกันกดคลิกซ้ายเข้าไปจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยหลังจากโหลดเสร็จแล้วเนี่ยครับจะขึ้นเป็นหน้าต่าง Set up Pixel Station คลิกซ้ายเพื่อเปิดได้เลย หลังจากที่เราทำการกดเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดทำการกด next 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 ไปเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่ามีตรงนี้ขึ้นมาเรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยครับกดไปที่ more info จากนั้นก็กด run anyway ได้เลยครับถือว่า mission ของเรา complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการสอนโหลด Minecraft Pixel Station ลิ้นกูพันโอเคสำหรับการโหลด Pixel Station ครับผมก็คลิปนี้ก็อยากจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาผจญมาผจญได้เซอะไอ้เหี้ยลิ้นกูก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยครับมาผจญภัยในเซิร์ฟ Pixel Station ครับผมเรียกได้ว่ากูบังคับมึงมาแล้วกันไอ้กูรู้ว่าพวกมึงเนี่ยผู้ชายผู้ชายที่ดูอยู่กูบังคับพวกมึงเข้ามาโดนกูตุ๋ยกันโอเคเอาเป็นว่าโหลดกันมาให้ไวละ Pixel Station แล้วเจอกันคลิปหน้าครับลาก่อน see you แปะ